สวัสดีครับผมวันนี้เราก็อยู่กับช่อง UkeepUp กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาทำการเกรียน ranking นะครับด้วยแผนสุดตึงของผมนะครับผม ทั้งหมดแถวตรงอะโอ้โห บอกเลยนะครับฝั่งตรงข้ามนี่มีกดออกแน่นอนนะครับผมแต่ว่าตอนนั้นคือผม กดออกก่อนไปแล้วนะครับเอ้ยไม่ใช่นะครับโอ้โหมาดูกันนะครับว่าทั้งหมดแถวตรงของผมจะสู้เขาได้หรือเปล่านะครับมาดูกันว่า จะไหวไหมนะครับ ถามคำเดียวเลยนะครับผมทำเพื่ออะไรครับ <laughs> แม่ง win rate กูก็ยิ่งตกต่ำแล้วกูก็มาหาทำอะไรแบบนี้นะครับ ไปครับผมกดจับคู่ไปเลยครับ พูดแล้วหมั่นเคี้ยวนะครับ ของแท้ของจริงต้องทั้งหมดแถวตรงนะครับผม ครับระหว่างรอจับคู่นะครับเดี๋ยวแพ็คนักเตะตำนานใหม่ๆจะเข้าเยอะเลยนะครับพวกตอเลสพวกกาก้านะครับ ก็ไปร้านเติมเงินกันดีกว่านะครับผม ร้านนี้เลยครับผม CookieLand Shop ฮะ CookieLand Shop ร้านเติมเกม eFootball ราคาถูกเติมสนุกไม่สะดุดถูกกว่าเติมเองได้ทั้ง 2 ระบบทั้ง iOS และ Android ที่สำคัญทางร้านจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายไม่มี refund อยากเติมถูกเติมไวแบบสายฟ้าแลบต้อง CookieLand Shop มาครับโอ้โหก็คือแบบเจอดิวิชั่น2ไง ร้านเติมเงิน CookieLand Shop นะผมเติมประจำนะครับบอกเลยว่าของเขาดีจริงนะครับทองยังขลังนะครับผม ขลังจริงป่าวะนะครับนั่นแหละก็ไปลองเติมดูได้นะครับเติมไวมากได้คิวไวมากนะครับแล้วก็ไม่มี refund นะครับเพราะจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายไม่มีดราม่าไม่มีโกงลูกค้าเหมือนร้านของ อดีตอะไรนะสปอนเก่าของเจยินแน่นอนนะครับซึ่ง วันนี้นะครับผมจะมาเกรียน rank ด้วยแผนทั้งหมดแถวตรงนะฮะเดี๋ยวดูฝั่งตรงข้ามนะครับมาในแผนอะไรครับ โอ้โหแผน standard ชายไทยนะครับก็คือ เขากะเอาเราน่วมแน่นอนนะครับเกมนี้นะ ผมไม่แน่ใจนะว่าเสียงเกมมันจะดังไปหรือเปล่าไปนะครับต้องขออภัยล่วงหน้านะครับเพราะว่าผมอัดแบบสดๆเลยคือไม่รู้ว่าเสียงมันดังหรือเปล่าจริงๆคลิปแรกผมอัดไปแล้วแหละแต่ว่าเสียงเกมมันกบเสียงผมมิดเลยนะครับคือไม่ได้ยินเสียงพูดเลยสักคำนะครับก็เลยต้องอัดใหม่ชายไทยต้องทำแบบนี้นะครับตะกูถามอย่างเดียวเพื่ออะไรครับไปเกี่ยวอะไรกับชายไทยนะครับตรงนี้มีข้างในนะครับมีไอ เลเยนะครับมุดอยู่ข้างในนะครับแม่งมองไม่เห็นนะครับโอเคไปกันเลยเลยครับ let's go นะครับกดก่อนได้เปรียบนะครับ ใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับก็ต้องบอกว่าการเกรียนชาวบ้านคืองานของเรานะครับแต่ว่าเหมือนเราเกรียนตัวเองนะครับ <laughs> เหมือนเราแต้มมาแจกยังไงไม่รู้นะครับโอ้แต่ว่า ไม่แน่นะไม่แน่ผมชนะนะเว้ยทั้งหมดแถวตรงทำเป็น
Well, good evening to you and welcome on this most perfect evening for a game of football to which we look forward immensely.
เล่นไปนะครับ เดี๋ยวมาดู กันนะครับว่า จะเอาชนะ ได้หรือไม่นะ ครับ
It's hardly a surprise that everybody has come here in their droves.
โกโก้ ครับ
This being a fixture that has received so much coverage in the days leading up to it.
ตั้งรับหนึ่ง ขีดครับ จากประสบการณ์ เกมแรกที่เล่นไปแล้ว เสียงมันไม่มานะครับ
And it's good to see that we have a good contingent of visiting fans by the look of it too.
สวยครับ ผมดับบอลได้ครับ ส่งกลับเข้าใน
The atmosphere is amicable, the conditions do bring out the best in everyone,
มาที่คิมิช ครับ ติดอย่างเดียวเลยครับมันรั่วนะครับ สวยครับ
and I think we're all looking forward to a feel-good game.
โอ้โหจะแทงช่องให้เป้ แล้วโดนออกข้างมาลูกนี้ครับโอ้โหถ้าโดนเจาะจากด้านข้างบอกเลยว่าตายอย่างเดียวนะครับมันอยู่ข้างในหมดนะ
Such scenes here, a sea of team colours, songs ringing down from the stands.
เอาปาดมาอย่างนี้เปิดมาอย่างนี้ โดนดิครับ ไปแล้วครับ ซอนเฮงมินครับ
The tone is set for the 90 minutes ahead.
ปาดข้ามฟากมาให้เรเอาครับพลิกทำช่อง โอ้โหพับ
And already we're underway here.
เป้ครับแต่ยังไม่วิ่งทะลุแต่ว่ายังได้อยู่ โอเคนะเฮ้ยโอ้โห มึงไม่วิ่งอะ เรเอาเมื่อกี้มันไม่วิ่งอะครับทุกคนเป็นไรวะ
Who do you, Jim, see making the difference here?
ชิบหาย ซาร่าใจเย็นมันก็แค่ยาแก้ปวด
Yeah, Kevin De Bruyne. He's just one of the best strikers of the ball you'll ever see.
ลดไข้นะ ครับ ไม่ใช่นะมัน คนละซาร่านะครับ นั่นมันซาร่าเป็นยานะ
And that applies
ครับ
just as much to his passing game
อย่าเรียกเขาเสียเลย กู
as it does to his shooting prowess.
ไม่ สวยครับโอ้โหบอก เลยว่า
He generally likes to keep things simple, taking as few touches as possible,
รับแน่น เฉยนะครับเกมรับอย่างแน่นน่ะอ้าวล้ำ หน้าไปดิยาแก้ปวดนะครับยาแก้ไข้
but making every one of them count.
บักซาร่านะ ครับโอ้โห
I've got a feeling he's going to be a real handful for the opposition here.
เล่นบอลเป็นมะเนี่ยล้ำ ครึ่งตัวนะครับ
Yes, getting the best out of him will count for so much.
ไปครับมองข้างหน้าอย่างเดียวครับมีประสบการณ์เยอะครับชอบจ่ายเขายิงนะเป็นรูปเป็นห่าอะไรนะครับ สวย ข้ามไป
Vieira.
โอ้จ่ายมันจังหวะเดียวอย่างนี้โหดครับไปฝึกเล่นเป๊ปมาแล้วกลับมาเล่น
Messi. Now it's Mbappe.
ไอ
Rummenigge.
ชาบี้ครับรู้สึกว่า ต้องจ่ายบอลจังหวะเดียว ปึ๊บ หลอกหักเข้าในครับ เลี้ยงเขาขวาแล้วสัดขวาเมสซี่โอ้โห แม่
And somehow it stayed out.
มัน ยังไงมันเหมือนมันไม่เข้าท่ายิงนะครับมันเหมือนมันยิงฝืนๆนะ อีกอย่างนะเท้าขวาเลยแต่เมสซี่ร่างนี้มันยิงได้สองเท้านะครับแต่ว่าใช้เท้าขวาไม่ได้บ่อยครั้งขนาดนั้นถึงแบบถนัดมากนะครับแต่ก็สามารถใช้ได้ดีนะทุกคน ไปแล้วครับ สวยครับตัดสวยครับเราโค
Well read, nice interception.
ไปครับคิมมิช
Son Heung-min is offering some sort of an apology there.
เข้าในมาสวย โอ้โห
Yeah, the idea was right.
ชิ บหายแล้วครับผม
The delivery wasn't.
ไม่เป็นไรครับมันคือเอาเราโคมันยังไหวอยู่ครับโอเคขออย่างเดียวอย่าไปดึงเขานะครับเดี๋ยวใบแดงนะ
They can revisit that further on.
ครับ
Let's make sure that's not getting through.
เฮ้ย ชิบหายแล้วชอบจ่ายติดอ่ะ บนครับ
Played back in.
เปิดมาลูกนี้ โอ้โหมีประตู
Chance for the header!
โอเคเฮ้ยไอ้ซอนโอ้มึงไม่ เคลียร์วะ
Cech deals with it effortlessly.
มึงไม่จับหน้าประตูมึงเขาคิดอะไรอยู่ในซอนเพื่อน มึงไหวไหม เนี่ย
No change to the score. 0-0 it remains.
โอ้โหแม่งคือข้างในเขาแน่นนะตรงกลางนะครับก็คือแบบบุกยาก
Nicely weighted ball. Son Heung-min.
ยากไอ้น้องยากมาเคลียร์แล้วไงทำไมวะเฮ้ยเคลียร์ยากง่ายๆอย่างนี้มันติดเขาตลอด
Son Heung-min with the cross.
ใหญ่กว่า ใหญ่กว่า
Brilliantly cut out.
จิบหายแล้วยิงไกล มาลูกนี้
Struck first time.
สวยครับได้สวนครับวันทูครับปะเป้
Son Heung-min.
โอเคเป้วิ่งไป
So what can they make of this?
เป้วิ่งไป เป้ไม่วิ่งฉีกเอาบอลทางนี้วะ ข้ามฟากไปก่อนครับ
Still waiting for the game's first breakthrough goal.
โอ้มึงจ่ายบอลโอ้โหชิบ หายแล้วโดนสวนครับกู
Now it's Son Heung-min.
โอเคดีนะเป็นอาราโคนะครับ
Son Heung-min was ultimately thwarted there, but it took a few of them to stop him.
ไม่มันจ่ายบอลไม่ดีเลยอะ โอ้โหยืน
Well, I think it's good he took the opportunity to run at that back line.
ทับกัน 2 ตัวนะครับกองหน้า กู มึงวิ่งแยกกันหน่อยก็ได้
I'm sure it won't deter him either.
เพื่อน โอ้ทั้งหมดแถวตรงนะแถวแผนนี้คือแม่ง ปะเป้กับลุงแม่งยืนทับกันทุกคนดูดิ
Well seen, saw that coming. Vieira.
มันไม่แยกกันเลยแยกแล้วแยก แล้วไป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 
Passes coming off in quick succession here.
สวยครับ
He's picked his way through.
ปะเป้ไว จัดอุ้ย
They want to be quick to recover this.
มัน เสียบเหรอโดนดิโดนดิมามึงโดนกู 1-0ไปก่อนครับมัน
Can he finish? Superb goal!
เสียบหรือเปล่าวะเมื่อกี้เนี่ยไม่เห็นนะผมมอง
Look, there are always tactical adjustments for any coach to make at half-time, but when your star man gives you a critical lead just before the break, everyone will be paying extra attention.
ตัวในอยู่นะ ครับไม่ได้มองปะเป้ครับ มาดี ทั้งหมดแถวตรงไปก่อน ครับ 1-0 ครับเอาแล้วไอ้ เหี้ยโดนกู
It really is the ideal tonic. Yeah, I'd call that transition.
เอ้ยวันนี้นำก่อนครับเอาสวยโอ้
And the half-time whistle goes.
ย เอาละเครียดเลยครับผมเจอ
Well, it's a half which has simmered along nicely,
ทั้งหมดแถวตรงเจาะตรง กลางเข้าไปนะครับ
warming up to what may be a more open second half to follow.
ว่าแต่เกม นี้อาราโคนะ ครับช่วยเยอะมากเลยนะพุ่งตรงเลย
Any opinion you'd like to express on the first half?
ทั้ง ไวทั้งแข็งนะครับ
Peter, this is far from a lost cause.
เอาละครับผมฝั่งตรงข้ามเครียดแล้วครับ
Yes, they've been hit
แผนอะไรของ
once by
มึงวะเนี่ยแถมยัง
a pacey opposition, but they've asserted more control and look capable.
ยิงก่อนด้วยครับ <coughs> ขึ้นนำแล้วนะครับผม มา
Al Sadd leading 1-0 at the break.
สวนอย่างเดียวครับเราไม่ต้องกลัวครับข้างในแม่งเต็มไปหมดฝั่งเขานะฝั่งเราเนี่ยครับ
So off we go once more.
เอา กูจ่ายข้างหลังเอา
Al Sadd doing well here, and they're in a good position to kick on and add to their lead.
ทำไมเนี่ย กูจ่ายให้ตัว หลังนะกูจ่ายให้ กองหลังนะเพื่อน
They don't have to overcommit,
โอ้โหติดว่ะ
but they can place more emphasis on stretching their advantage without necessarily neglecting things defensively.
พลิกว่ะ หาอะไรไม่ได้สักตัวเลยเนี่ย เฮ้ยอาราโคอีกแล้วอาราโคมันเก่งจัดนะ
Son Heung-min.
ตีสวยแทงช่องสวยครับลุงโอ้โห
Rafael Leao,
ลูดิเกอร์
and that interception was most necessary.
ตบข้ามมาให้ซอนหนึ่งมิ นครับ
And that's put paid to a promising move.
เบงแฮมวันทู ติดนะลูกนี้สวยอ้าวโอ้โหโล่งเลย
Kimmich
แล้วจังหวะนี้ยกมือแล้วปะเป้วิ่งครวบไปปะเป้ปุ๊บหักเข้าในปะเป้กระชากเข้าไป
fiddles it through, and there's his chance to lead the counter. That's a terrific surge down the right.
ปะเป้โอ้โห หายแล้วมันเป็นเตโอไม่อย่างไว นะครับเตโออะ
Well, the defence proved infallible then,
ไว้พอแข่ง ด้วยนะครับ
but that won't be the last they'll see of him.
สวยครับคืนเมสซี่ไปทีไปเมสซี่ลากเมสซี
Messi, and he's had a hit!
่โอ้โหเซฟ ว่ะ
It's loose, and there's a race for the ball.
ขอซอนสวยเพื่อน พลิกมาเปิดมงโอ้โหแม่งตามติดชีวิตซอนนะครับผม
Great challenge, timed to perfection. De Bruyne.
ใครเนี่ย
The attendance for this match
ไอ้
Well, that is good.
was
นี่ว่ะ
Super running, sharp movement.
คอสตา คูต้าไม่ใช่
70,987.
Came up against a defender, though, who was ever so determined.
ใช่บอกใช่นะครับคอสตาคู ต้า งงอะไรเนี่ย ถูกแล้วนะครับคอสตาคูต้านะครับ วันทู
And it's Messi. Oh, no, that was never going to make it.
เอ้าแม่ง ติด นึกว่าหลุดไป แล้วนะเมื่อกี้นี้
So, Jim, what are you thinking? There's a lot of football still to be played, Peter, so ideally they need to maintain an attacking endeavour.
วิ่งอย่างสวยครับแต่ จ่ายไม่ค่อยสวย อะไรนะครับจ่ายไม่ค่อยดีครับ แผ่นนี้ เฮ้ย chop turn หรอ chop turn หรอมาดิ
And he's managed to get free.
ชิบหายชิบหายแล้วดูยิงจะโอ้โหดิง
Hernandez. He's having a go.
ดื้อๆแล้วเท้าซ้ายของใครวะเนี่ย
Now, who's going to be first to this? Cech herring after the ball here.
เอา ไว้ซ้อน แต่ช่องไว้ซ้อน ปะเป้วัดความเร็วน้อง
Rudiger.
ไม่ได้แกกู เข้าในมา
Al Sadd leading then, courtesy of the goal scored late in the first half here.
ออกข้างให้ ซาร่ากระดกมาลูกนี้คิมิกเก็บกินนะครับผม
1-0 the score.
สวยครับ แล้วอู้ไม่มันรอ
All right, looked promising, but the final ball is just not quite right.
เพื่อน อย่ารอบอลขนาดนั้น ทางช่องสวยครับเลวไปครับเลวมีความเร็วครับควบไปเองครับ
Now it's Rafael Leao. He's got away.
หักเข้าในมากระชาก ไอ้เหี้ยมันเสียบอีกแล้วมีกูปั่นมากเลยเสียบ
Oh, look at the space. Rafael Leao! It's a loose ball.
สวยโอ้ยโอ้มันเสียบอีกแล้ว โอ้ยไอ้บ้า
He should have put that one away.
มึงก็เสียบบ่อย เกิน
Well, for me, he seems to be playing with a lot
Substitution on the
อะไร
more zest
field.
วะเนี่ยแผนกูมัน
now.
Number
น่ากลัวตรง
He does look
7,
ไหนวะเนี่ยฮะ
the most likely to
เปล
number
grab that second goal
ี่ยนนักเตะหมดแล้วครับ
20,
cushion.
ทุกคน
Number 10, Son Heung-min. Coming on the field,
เฮ้ยมาครับผมไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้เอาสำรองมาด้วยครับชิบหายแล้วกู
number 17, Scholes.
S S S S
Number 6,
นี่เปลี่ยนแทนซอนไป
Mbappe. Number 9,
เลเอาน่าจะหมดแล้วนะครับแต่ว่า
Cristiano Ronaldo.
อยู่ไว้ก่อน ไม่ต้องรีบออก มาแม่งปั่นปั่นโค้งๆสองตัวเลยเราแต่ว่าเลเอาผมจะเปลี่ยนมันยังไงมันอยู่ข้างในนู้นนะ เฮ้ยโดนเปลี่ยนได้ว่ะเจ้าไปโอ้โหทั้งหมดแถวตรงนะทุกคนจำไว้นะครับแถวตรงทะลุทะลวงควงไส้สไลด์ตูดนะครับผมพูดอะไรกูเนี่ย สไลด์ตูด สไลด์ตูด ไม่ได้แล้วเราพูดตูดทำไม ไม่เดี๋ยวกูติดเหลืองไงคลิปกู <laughs> มาครับผม
So time for change, and this one has been on the cards for a little while.
เอาละ บุก โหดเหมือน โกรธใครมาเลยครับนี่ทั้งหมดแถวตรงครับ กดรับ 1 ขีดนะ
Pops him off in and wins back the ball.
ถ้าจะเล่นนะครับผม ไม่ใช่ว่าแม่งเป็น แผน meta เฉยนะกูขำนะเว้ย
Well, there's plenty to like about this approach.
ทำ เล่นๆเนี่ยมา meta มา
Get your head down, keep battling away, and eventually things might change for you.
เตอร์มาเต้นะเว้ย double touch ยิงโอ้โหติดขาเฉย สวย บุกหนักจัดอะ สวยครับโอ้โหแม่งจ่าย บอล
Engages and forces him off the ball.
ไอตัวนี้มันต้องเป็นตัวหาช่องไม่ใช่เหรอมันอยู่ข้างหลังอะ
Can breathe again, just.
เฮ้ยโด ทะลุด้วย นะ
Yeah, they showed a vulnerability until the move was stifled.
สวย ครับ แทงช่องไป ครับ
That'll have stirred a little concern.
ไปแล้ว อะไรเนี่ย เกนส์กระชากเข้าไปข้างในสวย
He has found the way through.
ยิงด้วยซ้ายโอ้โหฉลับโอ้โห
Great chance!
แม่งเกื
And he's really put himself on the line here.
อบไปแล้ว โดนกูกระชากหักหลังไปเลยหลังหักไปเลยดูปึ๊ดโอ้โหดูอย่างเร็วโอ้ยถ้าไม่ติดบล็อกมีลุ้นนะน่ะ เอาละลูก สูตรต้องมาแล้ว
Well, height could make all the difference on these set pieces.
ทุกคน เอาซา ร่าด้วยครับ เอามึงไม่กันโดนนะ เว้ย
And it's been taken short.
พลิกมาลูกนี้ หยอกหลอกหลอก double touch มาโอ้
Can he get away here?
โห slow motion ครับ
Two added minutes has been
ชิบหายแล้ว กู
Al Sadd can afford
indicated.
โด นสวนครับ
to settle on seeing this one out by running down the clock, I think.
อ้าวโดนอ่าน <laughs> โดนหลอกสวยครับไปแล้วขออีกเพลงหนึ่งโอ้โหจบ ครึ่งเวลาหลังครับเฮ้ย
And that will be the final act. Al Sadd have done it.
อะไรครับพี่ ทั้งหมดแถวตรง
Their solitary strike ultimately proving just enough.
เอาเรื่องเกิน ดูดิ
A terrific win, however you look at it.
ชนะเฉย
Your final thoughts, Jim?
โอ้โหเล่นแผน ดีๆไม่ค่อยจะชนะนะมัน
Yeah, clean sheets and hard grind will help you go places, and they have a resolve that'll envy many.
ต้องเล่นแผน จังไรจังไรแบบนี้เนี่ย ทุกคนโอ้โห บุกยับเลยอ่ะคือแบบเราบุกอยู่ฝั่งเดียวด้วย นะเกือบ
My thanks to Jim. We both wish you a very good evening.
ได้หลาย ลูกด้วยนะครับโอ้โห ทั้งหมดแถวตรงนะ เอาเรื่องเกินว่ะทุกคน ใครอยากเล่นนะแผนนี้นะครับแนะนำว่าให้ไปเล่นแผนอื่นนะครับ <laughs> อย่าหาทำนะครับโอ้โหทั้งหมดแถวตรงเอาเรื่องบุกจากตรงกลางนะครับทุกคนยิงกลางเน้นๆนะโอ้โห แล้วก็คลิปนี้นะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับใครอยากให้จัดแผนอะไรหรือว่ามีแผนเท่ๆเกรียนๆส่งมาในแชทในเพจได้นะครับหรือเฟซส่วนตัวก็ได้นะครับใต้คอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะครับแล้วก็ เพจผมใกล้จะแสน sub แล้วนะครับช่วยกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผมจะได้มาแจกรหัสสวยๆดีๆกันนะเดี๋ยว เรามาเจอกันในคลิปหน้านะครับวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับผมบอกเลยว่าแสน sub เมื่อไหร่แจกแน่นอนครับไม่มีกรักครับผมบ๊ายบายครับ สวัสดีครับผม